นี่ปิดตา ปิดตารอนานแล้วกัน อ้าวพันตัวรัดตัวจริงปิดตาแล้วพี่เลี้ยงบอกให้ดีนะครับพี่เลี้ยงบอกให้ดี นี่คือกีฬานะครับเชียงรายราชภัฏเชียงรายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นักกีฬาสีชมพูพร้อม นักกีฬาสีฟ้าพร้อม เสียงปิ๊บ นะครับสีไหนดังก่อนสีนั้นชนะเนื่องจากที่ผ่านมาเสมอกัน หนึ่งศูนย์ อ้าวมือกล้องนะครับ เตรียมกดชัตเตอร์ชัตเตอร์ให้ดี อ้าวกองเชียร์สีฟ้าส่งเสียงหน่อย สีชมพูส่งเสียงหน่อย โอ้โห งานนี้ถ้าเอาประเวทลงนี่สุดยอดเลยนะจะสูสีมากเลย <laughs> อ้าว เทนนักกีฬาหมุนครับหมุน นักกีฬาหมุนครับกรรมการห่างๆนะครับ นักกีฬาเรามีอาวุธเล่นหัวแล้วไม่บอกใครเลย อ้าว พร้อมที่จะเดินตั้งสมาธิดีฟังเตี้ยฟังเตี้ยฟังเตี้ยเอาเอาดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้เอาเอามาแล้วสีฟ้าใจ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 สีชมพูสีฟ้าสีฟ้าเอาเลยเอาสีฟ้าได้แล้วเอาวิ่งเลยวิ่งเลยเอาเอาทางนี้ทางนี้ทางนี้เอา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 แล้วครับสีฟ้าเอาเอาสีชมพูเลยว้าว โอ้ยขนาดเตะกับหลังยังถูกเลยฟุกขนาดเลยแสดงว่ามี